สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับสู่ Sasi channel ค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่ใน Free Fire กับพี่เอิร์ธและพี่นัทนะคะ
สวัสดีครับ เอ้ย
ก็อยู่กับยูอีด้วยเนาะ ทุกคนไปไปเล่นกัน
ใครน้อยอยู่อีกนี่
ยูอีเป็นน้องผู้ติดตาม สวัสดีนะคะยูอีสวัสดีค่ะ พี่นัทนั่งบัลลังก์ส่วนพี่ก็ โอเค ถึงเวลาบุก
ใช้แผนเดิม
นัทพี่กำลังไป พี่วิ่งอยู่
เหยียบหลังกัน โอเคไหม
จัดให้
เหยียบหลัง
โอ้ มันมาข้างๆ ล้ม ฉันก็เจ็บด้วย ฮัลโหล ขอฮิวหน่อยนะ อยู่ใกล้ๆด้วย โอเคดี
First blood.
ไกลใกล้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 ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นไอ้ใกล้ๆอ่ะ
เออ
โดนเจ็ด damage เอง
ไป
บุกอยู่บุกอยู่ จะอ้อม เพื่อหลบ damage จากการโจมตีของมัน
มันจนมุม
นี่ไงจนมุมแล้ว เดี๋ยวพี่ซ้ำให้เดี๋ยวพี่ซ้ำให้
Double kill.
โอเค
ก็มี damage
Double kill.
แต่จะอ๋อเราไม่ได้เออนะไม่ได้นี่หรอ เอ็ม วี พี
ไม่ใช่ก็งงอยู่ แต่ไม่เป็นไร
อ่าพี่เอิร์ธ
ถึงเวลา
ขอยืมหลังหน่อยได้ไหม
ได้ จะเอาตอนไหน
ตอนนี้แหละ
มา
แป๊บนึงแป๊บนึงนะน่าจะยืมหลังทำอย่างนี้พี่เอิร์ธไปเหยียบบนตรงใกล้ๆไอ้วอลนะน่าจะเอ่อใช้ไอ้วอลขึ้นไปบนหลังคาชั้นสอง
อืม
วัดอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
โอเคไป
มานัด สวย แผนนี้ได้ผลนัด ฝากด้วย เดี๋ยวพี่บุกล่างเอง โอเคไหม แผนเราได้ผลเสมอแหละ
น้องไม่ต้องสงสัยว่าทำไม
โอ้ holy เจ็บ
ไม่ไม่ของนั้นมันดูไม่ทั่วถึงแล้วถ้ามันอยู่ในรัศมีนั้นก็มองเห็นอยู่แล้วเป็นหนึ่งยิงทียิงที
ช่วยอยู่
ซ้ำให้ซ้ำซ้ำให้
เจ็บ
First blood.
พี่เนี่ยเจ็บ
แล้วด้วยขึ้นไปบนบ้านกับน้องดิปลอดภัยกว่าเยอะเลย
ไม่ปลอดภัยมันมาแล้ว
เริ่มบุกแล้วใช่ไหม
Double kill.
แตก
ฉันไม่ต้องทำอะไร ฮัลโหล
<laughs> ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมกูอยู่บนหลังคา
หลังพี่มีไว้ทำอย่างนี้เองสินะ
<laughs> ใช่
ฮึม
yeah
ฮึม
เป็นไง
ฮึม อยากโดนถีบไหม
นี่ เอาทำไมล่ะอย่าบอกว่าพวกนั้นบอกว่าหลังพี่เอิญมีไว้
เปล่า อยากฝั่งตรงข้ามอยากโดนถีบไหม
ใช่เออแต่ตรงนี้นะว่าเราไม่มีที่อยู่บนหลังคาได้นะแต่นะก็ว่ามีอยู่นะ
ไปซุ่มเปล่า
อืมแต่น่ะปัญหามีไม่มีไอวอลดิขอไอวอลหน่อย
ไม่มีอ่ะ ตังเป็นศูนย์
ถ้าไม่มีไอวอลมันก็ขึ้นหลังคาตรงที่ว่ามันยื้อยุทธศาสตร์เลยอะ เมื่อกี้นะพี่เอิร์ธเป็นไงเมื่อกี้ยื้อเลยสุดๆเลยแหละยุทธศาสตร์เนี่ย นัดฝากด้วยเดี๋ยวนัดยิงเอง
ได้
คนยิงคนเดียวมันไม่ไหวต้องมีสองคนเออแต่เสียงนั้นมีไอวอลตอนนี้ ฝากด้วยด้านล่าง มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
กำลังเช็คอยู่
มันอยู่มันอยู่ในห้อง
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องกับนัด มันลงไปแล้ว ช่วยน้องก่อนน้องจะโดนเมื่อกี้น้องจะโดนข้าไปกินแล้วนะบอกแล้วอย่าหันซ้ายหันขวาให้มาดักตรงนี้พี่เอิร์ธนี่ไงดักตรงนี้ไว้
เอา พี่อยู่ตรงนี้ตลอดนะ มันมาแล้ว มันกันไอวอลทัน
น้องหนึ่ง เดี๋ยวน้องขึ้นไปช่วยน้องก่อนน้องโดนยิงแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบเอง
พี่ควรลงไหม
ไม่ควร ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ได้แล้ว
มันอยู่ด้านล่าง มันอัดไว้ไม่ให้เราลงไป
มีวิธี
โดดเหรอ
รออะไรดิครับ
โดดจริงเหรอ
ไม่ต้องโดนดิขึ้นหลังคา
ได้
First blood.
แต่พี่ชอบตกอะดีตอนขึ้นเนี่ย
มีคนโดนยิงหัวแสดงว่าเป็นนะเป็นตรงเอ่อ ก็บอกให้ลงมาทันทีอุตส่าห์ล่อให้แล้ว ลองด้วย
เอือ
Triple kill.
ก็บอกอยู่โดดให้ตรงที่ว่ามันเป็นที่ที่เป็นทางไม่เดินลงมาเลย
กูไม่ตรงไงหรอไปได้เฮ็ดน่ะ
แบบเหยียบไป โดนหน้าศัตรูศัตรูเหมือนไส้จริงตา
กูก็บอกแล้วว่าแบบมันไม่ตรงอ่ะ
เอ่อเอายังไงดีเดี๋ยวนะขอดูที่ก่อนที่ที่สามารถยิงได้สบายๆอ๋อก็มี
นัดให้พี่เล่นใกล้หรือไกล
ใกล้
ได้ ถ้าใกล้ก็ต้องปืนนี้
ซอควงไหม
สองควงไม่ถึง
สเปนมาทำไมปืนนี่มันยิงติดขัดติดขัดอยู่ด้วยเนี่ย ตายแล้ว
พี่ชอบปืนนี้ออก
เปลี่ยนชอบเหรอแล้วมี skin นะ
<laughs> แล้วบอกพี่ทำไมพี่ก็เอามาไม่ได้ นัด
มี skin แต่โคตรไร้ค่าเพราะได้ยิงเล่นสเปนไม่ค่อยเก่ง
นัด มันบุก จากฝั่งนู้น
เอาตั้งเอา
เอื้อ
เอ้ยอย่ากันตัว
First blood.
กันนะทำไมนะจะเดินเข้าได้อยู่แล้วเนี่ย
ใครกัน
ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่แหละกันนะทุกสัตว์จะหลบได้แล้วอ่ะ
หมายถึงไม่ใช่ยูอีใช่ไหม
Double kill.
ไม่ไม่ จะโดนระเบิดตัวเองตายนะไอ้เมื่อกี้
Double kill.
จริงเหรอ
มันมีคนคนหนึ่งอ่ะเกือบโดนระเบิดตัวเองตายอ่ะในฝั่งศัตรูอ่ะ
เยี่ยม
<laughs> โยนระเบิดแต่ติดกำแพงเด้งกลับมาหาตัวเองแล้วกำลังซ้ำศพอยู่ด้วย
อืม ปืนนี้กับ อันนี้ โอเค
อยู่กับนัดได้ไหมแบบอย่าพึ่งแบบจุกเลยอ่ะอย่าจุกอ่ะ แต่แนะนำนะถ้าไม่ไหวให้จุกทันทีเลย
อืม
เสียดายไม่ได้มีสไนสองกระบอก
ตังพอที่ไหนเราฮะ
เอ่อพี่เอิร์ธนัดว่านัดมีที่หมอสำนัดไม่รู้ว่ามันมีที่ไหมแต่รู้แน่ว่าอืม
เจ็บไหมนัด
โอ๊ยเจ็บสิรออะไรไม่ช่วยเลยเหรอ อย่าทับนะสิ
หลบก่อนนัดหลบก่อน
ยิงเจ็บหนักไปหนึ่งตัวเข้าร้อยห้าสิบ ฝากด้วยในนั้นก็เป็นสำหรับ
โอ้ เอ เอ็น
เออหลังเข้า
เพื่อน
โอ้ยมันเป็นลิงทำไมไม่มีใครรู้เลยอ่ะลิงลิงมันเหมาะสำหรับ
รู้ละแล้วทำไมต้องยิงฉันก่อนคนแรก
First blood.
ยิงแล้วตามมาด้วย
Double kill.
คือฉันผิดอะไรหรอ เดี๋ยวนะ
เออพี่เอิร์ธไม่เอาแล้วไม่เอาสไนแล้วเอายิงปกเอาเป็นซองวอดีกว่า
นัดพี่ถามหน่อยมันโกรธแค้นอะไรพี่ทำไมต้องยิงพี่คนแรก
ไม่รู้ดิ <laughs> แต่ว่าน้องจะโดนเออเอาจริงนะน้องน้องจะโดนแล้วแหละนะว่าน้องจะโดนฆ่าแล้ว
พี่ไม่ทำอะไรเลยนะนอกจากโยดโดดตกมา พี่ว่าโดน
ขาโผล่นะน้องแตกนะนั่นน่ะ
ไม่เหลือ เชื่อปะ
ด้านหลังอ่ะ อ๋อน้องก็มีตัวให้บอฟรี
Double
แตก
เรียบร้อย
kill.
<laughs> แตกต่อหน้าต่อตาพวกเราเลย
เอ็ม พี ไปมีสกินด้วยนะประเด็น
อือหือ แล้วขอเปลี่ยน นี่ปืนที่นันถนัดก็ตัวนี้ไอวอลชุดเกาะเกาะสองเกาะนี่นี่ขนาดหมุนทั่วไปเรายังสู้ใครไม่ได้เลยนะพี่เอิร์ธ
อืม ที่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ
โหมดทั่วไปเรายังไม่เก่งเลย <laughs> น้อยใจ
งั้นเร็ว เราต้องสู้แล้ว
น่าจะได้กระทะโคลีคิงมาสักหน่อย จะได้เอามาทอดไข่
ก็ไม่มีอ่ะ
ในเกมมันก็มีกระทะนะแต่น่ามี skin อีกด้วย
ก็เราในโหมดนี้ไม่มี
มีอยู่มันจะเป็นการสุ่มของ
เห็นแล้ว
เอาน้อยถอย
จะในด้วย จะในด้วยว่าสั้น
ไม่เราไม่บุก วิ่งเลย แล้ว
โอ้ โอ้
แล้ว
โอ้
ใครบอกให้วิ่งแบบตรงๆแบบตรงๆอะโดนยิงแน่ๆบอกเลย
First blood.
นัดมันมาแล้ว
ตามหลังนะมา
ล้มตัวหนึ่ง เออล้มสอง นัดต้องช่วยซ้ำหน่อย เออ
กันตรงนี้ไว้รีบเก็บของ
เออล้ม ล้ม
Double kill.
แตก นัดเอาซองในตัวนี้ไปไหมเอาเปล่า
ลองด้วย เอามาไหนๆละ คนมันอยากเล่นก็ต้องได้เล่นว่ะ
ไอตัวนั้นยังไม่ตาย
Triple kill.
เป็นไง
มันอยู่ไหน
เป็นไง เป็นไงตั้งไอวอลกันตรงนี้กันได้ตั้งสองได้ตั้งละเยอะเลยอะ
อีกตัวสุดท้าย
มาพี่เอิร์ธมาอยู่กับน้าน่าจะเปิดคนเออน่าจะเปิดพี่เอิร์ธดูตรงนั้นไปเดี๋ยวนะดูตรงนี้ถ้ามันบุกมา
นัดวงวง
วงจะบีบแล้วไป
วงไป
เห็นละ
เห็นแล้วเห็นยังเห็นยัง
ด้านหน้าเห็นละเห็นละเห็นละ
เห็นยังเห็นยัง
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่ฆ่าเราอ่ะ
ระวัง
โอ้ ไอวอ
ลบ
ซ้ำอย่าให้มันเกิดอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดนัดอย่า
ไอ้บอมีไหม ไอ้บออ้าวไอ้บอไม่ทัน
นัดก็เดี๋ยวพี่ให้เนี่ย
เออไม่เป็นไรมีตั้งเยอะเลย อินเสิร์ตเอามาอยากได้อยู่พอดี
เอาดิเจอไปทำอะไร
แล้วก็เอามายิงเล่นไง
นัดเอาเข็มฉีดยาเปล่าพี่ซื้อให้
ไม่ไม่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
อ้าว นี่นี่งั้นเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้ ไฮยาซินเนี่ย เนี่ยไม่มีใครเอาเหรอ
อ่ะเดี๋ยวซื้อให้อีกอันเลยแล้วกันอ่ะ
อืมรีบเอากันซะนะ
อย่าซิน
นัดมาเร็วไปพร้อมพี่นัด
ไป ไปไปเป็นไงคู่หูดุดคู่
บอกแล้วนัดนัดเดี๋ยวพี่ต้องอยู่ด้วยกันแยกกันเมื่อไหร่ตายทั้งคู่ไม่เหลือสักคน นัดขึ้นเปล่า
เพื่อนดีรออะไรถึงจะเป็นเออปืนไกลทั้งคู่แต่
นัดเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้เอง
ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละมันจะได้
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงดักตรงนี้ให้
เออเราอย่าตั้งไอวอลเลยมันเปลือง
จริง
เอาไว้สำหรับชุบเท่านั้นเออมันอยู่ตรงนั้นเราไม่เออตรงนี้เราบุกได้เลยเพราะว่ามันไม่ขึ้นหลังคากัน แต่ว่าเราจะยื้อเป็นจุดยุทธศาสตร์ยาบุ กูว่าแล้ว
แวบลงไปแป๊บเดียวไม่ได้เลยเนาะ
แล้วมึงจะทำปื้ออะไรตูแม่ ใช้ทำปื้ออะไรขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่บนแล้ว
หมายถึงอีกคนอะขึ้น อยู่ด้านล่างทำปื้ออะไร
คน คนคนไหน
คนนี้ไงไปลงไปแล้วก็เปลืองเข็มฉีดยาฟรีเนี่ย ถ้าเราอยู่ในตอนที่ว่าเราไม่สามารถ
เลงเลงอยู่มันจะมาแน่มันต้องออกมาจากบ้านหลังนั้นเพราะวงบีบ
เราต้องเอาไอ้ตัวที่ว่ามันจะออกมาจากบ้านนะ
ไอตัวนั้นเก่งสุด ไอที่เล็งอะลิงอะเก่งสุดไอตัวนั้นอะเก่งสุดแล้วเท่าที่พี่สังเกต
โอ้โน ช่วยน้องโอ้โนเอ้ยไม่ใช่
นะเชื่อพี่ป้าไอตัวลิงตัวนี้เก่งสุดในทีมเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมันบุกมันบุกมันบุก
น้องโดดทำไม โอ้
มันบุกแน่ๆจากทรงละ
First blood.
น้องเป็นศพแต่เราได้คิว ลบลบจุกช็อตจุกช็อต ฝากหน่อย
ไม่ไหววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำเอง
ยากเลย
ล้มหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง
เออสามสามสาม สวย
Double
สวย
ตัวโอ้
kill.
เย้ชนะ โล่ง
ไม่ไม่แล้วไม่ได้สังเกตนะว่ามัน ตัวเองอยู่ดีนะนั่นจริงที่ตัวไอตัว อยู่ดีๆก็ได้เอ็มเฉยเลย
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพวกพี่ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Sasi Earth Fanpage เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกพี่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนัดได้เอ็ม